คนขาดโปรตีนมีอาการแบบนี้ครับ หลายคนบอกว่าจะรู้ได้ไงว่าร่างกายขาดโปรตีน ผมบอกว่าอย่างแรกแล้วกัน คุณไปคำนวณดูก่อนแล้วกันว่าวันหนึ่งคุณต้องกิน 0.6 กรัม 1 กรัม หรือ 2 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม 0.6 กรัมจะเหมาะกับคนที่ไม่ออกกำลังกาย 1 กรัมจะเหมาะกับคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำ 2 กรัมจะเหมาะกับคนที่ออกกำลังกายแล้วต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ ดังนั้นหน่วยก็คือ 0.6 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน ดังนั้นคุณไปคำนวณดูก่อนถ้าคำนวณเสร็จปุ๊บคุณจะรู้เลยว่าคุณจำเป็นต้องกินโปรตีนเท่าไหร่ถึงจะพอ แต่ถ้าคุณบอกว่าอยากจะรู้ว่าฉันกะเอาแล้วกัน มื้อละ1ฝ่ามือ แต่อยากรู้ว่าที่กินอยู่เนี่ยมันพอไหม ดูข้อที่1ครับ ข้อที่1คือคุณจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อของคุณเนี่ยมันค่อนข้างย้วยแบบแก้มก็ห้อยๆนะครับ จับตรงไหนก็ดูย้วยไปหมด พุงก็ดูไม่ค่อยมีไขมันแต่มันดูย้วยหลังจากที่คุณผอมลงแสดงว่าคุณกินโปรตีนไม่พอครับทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยกับคอลลาเจนมันไม่กระชับเข้าไปนี่คืออาการแรกนะครับ อาการที่2คือคุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยบวมง่าย เวลาร่างกายเนี่ยได้รับโปรตีนไม่พอ ก็จะมีสารตัวหนึ่งที่อยู่ในร่างกายที่เรียกว่าอัลบูมิน ALBUMIN เวลาอัลบูมินในร่างกายไม่พอนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ อย่างเช่นตอนเย็นๆคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่บวมง่าย ดื่มน้ำก็บวมง่ายนะครับ อากาศเปลี่ยนก็บวมง่ายไม่รู้ว่าเป็นจากอัลบูมินต่ำหรือเปล่า ไปเจาะเลือดเลยจ้า เจาะเลือดเสร็จปุ๊บรู้เลยนะครับ ข้อที่3นะครับ คือกระดูกของคุณจะเปราะแตกง่ายนะครับ โดยเฉพาะคุณสังเกตดูนะ มีงานวิจัยพบว่าผู้หญิงวัยชราที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย แล้วก็ขาดโปรตีนมานานๆนะครับ กระดูกจะค่อนข้างบางประมาณ 60-70% เลย คือบางกว่าคนที่ออกกำลังกาย แล้วบางกว่าคนที่กินโปรตีนมาพอ ผลสุดท้ายเนี่ยเวลาล้มแล้วจะแตกหักง่าย ถ้าใครแบบล้มนิดๆดูเบาๆอ่ะ อย่างเช่นพ่อแม่เราแบบล้มเบาๆทำไมกระดูกหัก2ท่อนเลยเนี่ย แสดงว่ากระดูกค่อนข้างบางนะครับ ร่างกายน่าจะขาดโปรตีนมานานข้อที่4คือถ้าเป็นเด็กจะสูงช้า เด็กที่กินโปรตีนไม่พออย่างเช่นไม่ชอบกินไข่ ไม่ชอบกินนม ไม่ชอบกินเนื้อสัตว์ เด็กบางคนจะสูงช้า ไม่ต้องเปรียบเทียบกับเพื่อนนะครับ สูงช้าเมื่อเทียบกับคนในตระกูลเดียวกัน คุณดูก่อนนะว่าอย่างเช่นบ้านผมเนี่ย บ้านผมจะส่วนสูงประมาณ 165 170 เนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าผมสูงช้ากว่าเรทของบ้านผมแสดงว่าผมน่าจะขาดสารอาหารบางอย่าง หรือขาดการออกกำลังกายแบบนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นถ้าอยากจะรู้ว่าลูกเราทำไมสูงช้าจังลองให้กินโปรตีนจากไข่จากปลาจากเนื้อสัตว์เพิ่มเติมหรือนมก็ได้ครับข้อที่5นะครับคือแผลหายช้า อันนี้เจอบ่อยมากเลย สมัยตอนเด็กๆวัยรุ่นเรากินเยอะใช่ไหมอัตราการซ่อมแซมแผลมันก็จะเร็ว แต่พอเราอายุมากขึ้น เรากินเนื้อสัตว์น้อยลง เรากินปลา เรากินไข่ เรากินนมน้อยลง พอโปรตีนไม่พอเป็นแผลมันก็จะหายช้าจาก1วันอาจจะกลายเป็น3วันจนกว่าแผลจะหาย ข้อที่ 6 คือคุณจะมีอาการหิวบ่อยและอ้วนง่าย ใครก็ตามนะที่ระหว่างวันหิวอีกแล้วหิวอีกแล้วหิวอีกแล้วผมบอกได้เลยว่าส่วนหนึ่งเป็นจากการที่เราเนี่ยกินโปรตีนไม่พอดังนั้นอัดไข่เข้าไปครับถ้าใครบอกกลัวไข่แดงก็กินไข่ขาวไปเลย4 ฟอง 6 ฟองต่อวัน กินปลาสักครึ่งตัวตัวหนึ่งต่อมื้อนะคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยวันไหนที่กินปลาวันไหนกินเนื้อสัตว์วันไหนกินไข่ขาวเยอะวันนั้นจะดูแบบชิลมากความหิวจะต่ำมากกว่าปกตินะครับข้อที่7นะครับที่เจอบ่อยมากเลยคือคนที่ขาดโปรตีนนานๆผมจะงอกเร็วผมจะร่วงง่ายผมจะไม่ค่อยหนาตรงกลางนี่แบบว่าจะเริ่มโบง่ายๆเลยเมื่อเทียบกับรุ่นเดียวกันนะทำไมผมถึงรู้เพราะผมเคยเป็นตอนผมน้ำหนัก85กิโลช่วงนั้นผมกินแป้งน้ำตาลกินข้าวเยอะแต่ว่าโปรตีนกินน้อยแต่ว่าตรงกลางผมเนี่ยมันเกือบโบเลยนะผมต้องพยายามแบบปัดผมแสกๆปิดไว้นะเพราะว่าอายนะครับแต่พอผมทานโปรตีนเพิ่มขึ้นนะครับปรากฏว่าผมเนี่ยมันก็ค่อยงอกขึ้นมาแล้วก็ผมเริ่มหนาขึ้นเท่ากับตอนก่อนอ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับผมแถมให้นะครับสังเกตดูเล็บนะครับถ้าเล็บเราไม่เป็นสีชมพูแสดงว่านะครับร่างกายน่าจะขาดโปรตีนแถมข้อ7ให้ถ้าใครจับผิวแล้วผิวรู้สึกตัวเองแห้งง่ายมีริ้วรอยง่ายรูขุมขนกว้างกว่าสมัยวัยรุ่นเทียบกันแบบนี้ครับแต่ก่อนรูขุมขนตีบแต่พอตอนโตมากขึ้นอายุ 30-40 รูขุมขนกว้างแสดงว่าขาดโปรตีนแน่นอนดังนั้นใครก็ตามที่ขาดโปรตีนนะครับเราก็กินโปรตีนจากภายในเข้าไปส่วนบนหน้าจะเพิ่มโปรตีนยังไงเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องสำอางเยอะแยะเลยนะครับที่เขาพยายามใส่โปรตีนเข้าไปบางทีก็เป็นอะมิโนบ้างบางทีก็เป็นคอลลาเจนอะไรไหมคอลลาเจนก็เป็นโปรตีนพวกอะมิโนก็เป็นโปรตีนนะครับส่วนที่ผมใช้ที่คลินิกจะเป็นโปรตีนจากข้าวสาลีภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า wheat protein WHEAT นะครับ wheat แล้วก็ตามด้วยโปรตีนนะครับถ้าใครอยากดูนะครับตัว lip gel ที่ผมใส่ wheat protein เข้าไปคุณก็พิมพ์คำว่าริ้วรอยแล้วเสร็จปุ๊บ AI ผมก็จะส่งลิงก์ให้คุณก็ดูอ๋อ lip gel ตัวนี้เองที่หมอทีมใส่ wheat protein เข้าไปคุณก็ทาเข้าไปครับถ้าคุณมีคอลลาเจนคุณทาคอลลาเจนถ้าคุณมีอะมิโนคุณทาอะมิโนอ้อถ้าคุณมีไฮยาตัว HA อ่ะคุณก็ทาไฮยาเข้าไปแต่ถ้าคุณไม่รู้จะมีอะไรก็เอา lip gel ผมทาโบกๆไปทั้งหน้าก่อนนอนแค่นี้ครับแล้วคุณก็จะรู้เลยว่าพอโปรตีนมันเข้าอยู่ที่หน้าปุ๊บมันจะยกกระชับหน้านิดนึงภายใน1ครั้งที่ใช้แล้วคุณจะรู้สึกว่าอ๋อเวลาหน้ามันอุ้มน้ำได้ดีจากการที่มีโปรตีนพอเนี่ยหน้ามันเลยดูเด้งดูไม่ค่อยหย่อนคล้อยนะครับรักทุกคนนะอยากให้ทุกคนนะครับได้รู้ว่าเฮ้ยโปรตีนเนี่ยไม่ได้น่ากลัวแบบที่คิดนะครับว่าเฮ้ยกินมากก็จะอันตรายอย่าสนใจเรื่องกินมากนะครับประสบการณ์ผมนะครับ 90% ของคนที่คุยกับผมนะครับกินน้อยกว่าความเป็นจริงด้วยซ้ำครับใครชอบไอเดียเจ๋งๆแบบนี้นะครับเกี่ยวกับสุขภาพทั้งภายในและภายนอกเราเจอกันใน YouTube Facebook IG ที่ชื่อว่าหมอทีม Dr.Team และ TikTok ก็มีครับชื่อหมอทีมทีวีรักแฟนๆทุกคนครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ